วันนี้วันที่หกแล้วนะคะ ครูภูมิใจในตัวนักเรียนทุกคนมากเลยค่ะ เมื่อวานนะคะ ครูสอนเรื่องภาพลักษณ์และบทบาทที่ภาพลักษณ์มีต่อชีวิตคุณไปแล้วนะคะ วันนี้ครูจะสอนว่าความมั่นใจจะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จได้อย่างไรค่ะ ความมั่นใจในตนเองมาจากไหน เราจะได้ความมั่นใจมาได้ยังไง และเราจะได้ความมั่นใจมากขึ้นได้ยังไง อยากรู้คำตอบไหมคะ คำตอบสำหรับคำถามทั้งหมดนี้นะคะ ตอบได้คำเดียวเลยค่ะว่ามาจากตัวคุณค่ะ ความมั่นใจในตนเองเริ่มต้นจากตัวคุณค่ะ การมองตัวคุณเอง การยอมให้คนอื่นมองตัวคุณ และการกระทำและพฤติกรรมของคุณเอง ซึ่งส่งผลต่อทัศนคติที่คุณและคนอื่นมองตัวคุณเองค่ะ สำหรับบางคนนะคะ การขาดความมั่นใจจะส่งผลกระทบแค่กับเป้าหมายที่อยู่สูงมากเท่านั้น เช่น คุณอาจต้องการเป็นนายก เป็นนักร้อง หรือนักแสดงมืออาชีพ หรือความฝันของคุณคือการเดินทางรอบโลก เยี่ยมชมประเทศต่างๆ สำหรับคนอื่นๆ ปัญหาความมั่นใจในตนเองนั้น อาจจะกระทบแค่กับเรื่องใกล้ตัวเข้ามาอีก ปัญหาเรื่องความมั่นใจส่งผลกระทบต่อพวกเราทุกคน ไม่ว่าจะเป็นปัญหาที่อยู่สูงมาก หรือปัญหาที่อยู่ใกล้ตัว และปัญหาเรื่องความมั่นใจจะส่งผลกระทบต่อเราในบางช่วงเวลาของชีวิต และเรามักจะสามารถหาวิธีแก้ไขปัญหาได้เสมอค่ะ หนึ่งในวิธีแก้ปัญหาของเราก็คือการหลีกเลี่ยงค่ะ ง่ายมาก การหลีกเลี่ยงเป็นกลยุทธ์หนึ่งที่เราใช้ตลอดตั้งแต่เด็ก หากเราอยากออกจากสถานที่ที่เราไม่มั่นใจ เราจะแก้ตัวว่าจะไปไม่ได้ จะแกล้งป่วยบ้าง จะแกล้งยุ่งบ้าง แต่มีบางครั้งที่เราอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ และเราก็ต้องทำ และถ้าหากการขาดความมั่นใจไม่สามารถทำให้คุณได้ลองสิ่งใหม่ๆ และประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ ก็ถึงเวลาที่จะต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อเพิ่มความมั่นใจค่ะ อย่างที่ครูได้สอนในตอนแรกนะคะ จุดเริ่มต้นของการเพิ่มความมั่นใจ คือคุณต้องเข้าใจว่าอะไรคือต้นตอของปัญหาค่ะ การไม่นับถือตัวเองหรือเปล่า การไม่เชื่อในความสามารถของตัวเองหรือเปล่า ความรู้สึกไม่เพียงพอเมื่อเทียบกับคนอื่น หรือความทุกข์บางอย่างในวัยเด็กที่ส่งผลมาถึงตอนนี้หรือเปล่า หรือว่าทุกอย่างรวมกัน ลองค้นหาสาเหตุของการขาดความมั่นใจของตัวเองดู คราวนี้คุณก็มาถึงครึ่งทางแล้วค่ะ สเต็ปถัดไป พอค้นหาสาเหตุเจอเนี่ย สเต็ปถัดไปก็คือเอาชนะความกลัวเพื่อกระตุ้นความมั่นใจค่ะ ง่ายๆก็คือให้ลองเผชิญกับความท้าทายเล็กๆ ปล่อยให้สมองของคุณได้ชินกับความกลัวเล็กๆเนี้ยไปเรื่อยๆ แล้วสมองจะได้รู้ว่าผลลัพธ์มันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดไว้ค่ะ คุณจะพบว่าผลลัพธ์นั้นไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คุณคิด แล้วคุณอาจจะเซอร์ไพรส์ก็ได้ว่าทำไมรู้สึกดีจัง และความมั่นใจของคุณจะเพิ่มขึ้นทันทีค่ะ พอคุณชนะความท้าทายเล็กๆแต่ละครั้งแต่ละครั้งเนี้ย อย่าลืมแสดงความยินดีกับตัวเองด้วยค่ะ ให้รางวัลกับตัวเองเล็กๆน้อยๆอะไรก็ได้ค่ะ แค่นี้คุณก็ถือว่าอยู่บนเส้นทางแห่งการเพิ่มความมั่นใจในตนเองแล้วค่ะ และนี่คุณได้เรียนมาถึงวันที่หกแล้วนะคะ หมายความว่าอะไรคะ หมายความว่าคุณพร้อมที่จะก้าวสู่ระดับถัดไปของชีวิตแล้วค่ะ การที่ครูยังอยู่ที่นี่กับคุณในวันที่หกในห้องเรียนนี้เนี่ยนะคะ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนค่ะ การสร้างความมั่นใจให้กับตนเองนั้นอาจใช้เวลาสักพักนะคะ และนี่ก็เลยเป็นเหตุผลที่ครูไม่อยากให้ทุกคนรีบเรียนให้จบ สิบสอง วันในวันเดียวนะคะ ครูอยากเห็นผลจริง และในการเห็นผลจริง คุณก็ต้องค่อยๆคิดทบทวนทุกบทที่ครูสอนในแต่ละวัน ทุกบทเวลาเรียนกับครูมันฟังดูง่ายค่ะ แต่เวลาให้ลองคิดจริง ลองทำจริง มันต้องก้าวออกจากคอมฟอร์ตโซนจริงค่ะ มันมีความกลัวจริงเข้ามาเกี่ยวข้อง และชัยชนะหลังจากที่เราชนะความกลัวนั้นได้ มันฟินจริงค่ะ ก้าวไปข้างหน้าด้วยกันแบบไม่ต้องรีบเร่งค่ะ มันดีกว่าด้วยซ้ำ มันดีกว่าที่จะรีบไปจนถึงวันที่ สิบสอง ภายในวันเดียวค่ะ ค่อยๆฝึกอย่างช้าๆในตอนแรก แล้วค่อยๆเพิ่มความเสี่ยง เพิ่มความกลัวทีละเล็กทีละเล็ก เพื่อเพิ่มความมั่นใจและไปยังที่ที่คุณต้องการได้ค่ะ แน่นอนนะคะ ความเสี่ยงที่ให้เพิ่มเนี้ยไม่ใช่หมายถึงให้ไปกระโดดหน้าผาหรือให้ไปบันจี้จัมป์หรืออะไรอย่างนั้นนะคะ หากแต่หมายถึงการรับรู้ล่วงหน้าถึงความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นจากการกระทำใดการกระทำหนึ่งของเรา ทั้งๆที่รู้ว่ากลัวแต่ก็ยังจะทำ การรับรู้ว่าเรื่องนี้เสี่ยงแต่ก็จะทำเนี่ยค่ะ มันเป็นอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดของความมั่นใจในตัวเอง ถ้าเราก้าวข้ามตรงนี้ได้ มันจะสุดยอดค่ะ หากคุณหยุดคิดสักนิด คุณจะเห็นว่าความเสี่ยงเหล่านั้นมันไม่ได้เป็นความจริง มันเป็นความกลัวที่ถูกปรุงแต่งขึ้นมา เช่น ครูอาจจะเสี่ยงโดนนักเรียนเกลียดจากการสอนวิชามั่นใจนี้เป็นต้น แต่พอหยุดคิดสักนิดก็รู้ว่าใครจะมาเกลียดเราที่เราจะสอนให้เขามั่นใจจริงปะคะ คิดไปคิดมาก็รู้ว่าเอาเวลาตรงนั้นไปวางแผนการสอน ไปเตรียมการสอน เอาเวลาไปคิดว่าควรจะสอนอะไรให้เนื้อหามันมีประโยชน์ที่สุดดีกว่าไหม ทำยังไงถึงจะได้ใส่เนื้อลงไปให้ได้มากที่สุด ใครอยากสอนน้ำสอนไปครูจะสอนเนื้อเนื้อ ถ้าคุณเอาเวลาที่จะกลัวไปเน้นที่ผลลัพธ์เชิงบวก แล้วคุณจะประสบความสำเร็จในทุกเรื่องค่ะ สำหรับวันพรุ่งนี้นะคะ ครูจะสอนขั้นตอนง่ายๆในการกระตุ้นความมั่นใจในตัวเองค่ะ แล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ